ไอ้สร้างรวยเฮ็ดหยังครับ
เปลี่ยนน้ำมันเคียงครับ
เปลี่ยนน้ำมันเคียง รถคันนี้เขามาเปลี่ยนหลังระยะรับประกันเนาะ
ไม่เชื่อใจสิ
รถเก่ารถใหม่กับบริการที่เก่านะครับพี่น้อง ว่าแต่ลูกค้าแจ้งไปครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ บ้านยางคำนะครับ ตำบลท่าไฟหวานอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิครับ
ใจไปเลย ใจกันเลย
ผ่าน บุกเบิกนะครับ แต่งเป็นผ่านชักล่องครับ อุปกรณ์ที่รถมีสองอย่างครับใบมีดดันดินนะครับกับผ่านบุกเบิกนะครับ รถใส่งานอยู่ที่ พันกว่าชั่วโมงนะครับ
เดี๋ยวนั่นแหละสิให้ความลงไปที่ดอกปลายตัว
อืม มาอีกแล้วคันหนึ่ง <laughs> มีแต่คูโบต้านะครับอยู่เทิงเขาตอนนี้มันอยู่บนเขานะครับ แล้ว
ตาตัว
เอาทดสอบปัจจุบัน เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วก็ต้องทำการทดสอบนะครับ ระบบการทำงานนะครับ การทำงานปกติทุกอย่างก็ถือว่าโอเคครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ครับ อันนี้เปลี่ยนบองโซล่าพร้อมนะครับ ติดหัวไล่ล้มนะครับ ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องช่างไหมสายป่าพาไปทัวร์ครับ หรือว่าสนใจอยากได้รถแทรกเตอร์ทุกรุ่นของคูโบต้านะครับ ติดต่อผมได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เก้า หก เก้า เก้า แปด สาม ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เก้า หก เก้า เก้า แปด สาม นะครับ หรือที่คูโบต้าชัยภูมิทุกสาขาครับ เสร็จคันนี้เราก็สิไปคันต่อไปอีกคันหนึ่งนะครับมื้อนี้แล่นโซนเทิงเขาครับมื้อนี้ ตำบลท่ามะไฟหวานนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ให้พี่น้องมีความสุขหลายๆครับความเจ็บใหญ่ได้ความไข้ใหญ่มีนะครับเงินทองใส่บ่บกจกบ่บินนะครับ ผมช่างไหมชัยภูมิขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ท้ายคลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างไหมสายปลาพาไปทัวร์ในด้วยครับ ขอบคุณที่รับชมครับ